สวัสดีครับ พวกเราสายงาน InFINITY นะครับ วันนี้เราอยู่ที่แปลงนาเกษตรอินทรีย์นะครับ ที่ไหนครับพี่ปอครับ
หมู่หก บ้านใหม่ท้ายวัง ตำบลหนองค้า อำเภอไทรงาม จังหวัด
กำแพงเพชรเลยนะครับ
กำแพงเพชร
ซึ่งต้องบอกว่าแปลงนาเนี่ยเป็นแปลงวิถีเกษตรอินทรีย์ครับพี่มิตรฮะ
ครับ
สัมผัสแรกที่พี่ป๊อกับพี่มิตรเห็นเป็นไง แปลงนานี้
โอ้ ตื่นตาตื่นใจมากเลยครับ
เออ
ว่าข้าวทำจากเกษตรอินทรีย์
ใช่ใช่ใช่
ได้ผลผลิตขนาดนี้เลยอ่ะ
โอ้เต็มเม็ดมากนะครับเต็มเม็ดเต็มรวงนะครับ
อืม ครับ เออ
แล้วกอมันใหญ่มากเลยเนี่ย
ครับ
อืม
เสมอกันทั้งไร่เลย
ใช่
ทั้ง
อืม
ใช่
แปลงเลย สองฝั่ง
ครับ
โอ้โห เขาปลูกยังไงเนี่ย
ก็บอกว่าเป็นอินทรีย์
ใช่
อินทรีย์ด้วย
ไม่ใช้เคมีเลยอ่ะ
ใช่
ปกติจะเคยเห็นแต่เคมีนะ
ใช่ใช่
อืม
โอ้เขาว่าเคมีมันจะเร็วกว่า
ใช่ใช่เพราะว่าหลาย ๆครั้งที่เราไปคุยเฮ้ยใช้อินทรีย์เพราะว่ามันจะได้ปลอดภัยกับคนคน
อืม อือหือ
อ่าฮะ
ที่ทำคนที่ดูแลแล้วก็ผู้บริโภคด้วย
ใช่ ใช่ใช่
เรื่องสุขภาพ
ใช่ครับใช่ แต่เขาอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันให้ผลผลิตช้า
อ่าฮะ
อืม
แล้วก็บางทีได้ผลตามที่ต้องการไม่เท่าเดิมอะไรทำนองนั้น
ใช่
อืมอุ้ยแต่นี่ถือว่าไม่ช้านะ
ก็เลย
ใช่ใช่ใช่มาดูแล้ว
โอ้โห
ขึ้นขนาดนี้ถือว่าไม่ช้านะ
อืม ไม่ธรรมดาครับ
ครับครับ อืมผมเห็นแล้วยังทึ่งเลยเนี่ยว่าเอ้ยอินทรีย์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยยังได้ขนาดนี้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ดูแลเขาต้องใส่ใจพอสมควรเลย
ใช่ใช่
อยากรู้
แล้วต้องมีของดี
อยากรู้แล้ว
อืม
อ่า
อยากรู้แล้วว่าขั้นตอนเขาจะทำยังไง
ใช่ครับ
อืม
ถึงเป็นแบบนี้ได้
ใช่
ใช่
อืมเนี่ยแหละครับคือต้องให้พี่มิกกับพี่ป๊อตเนี่ยมาต้องรบกวนด้วยนะครับว่าเฮ้ย
สืบหาความจริง
ใช่ว่าเขาทำกันยังไง
อือฮะ
ขอแบบละเอียดเลยนะพี่นะ
โอ้โห
อืม
เจาะลึกเลยแหละ
เออขอเจาะลึกนิดหนึ่งประมาณว่าเฮ้ยพอดูปุ๊บเนี่ยเอาไปทำเองได้เลยอ่ะ
ฮ่า อือหือ
นี่กอเดียวนะเนี่ย
กี่ต้นนะลองลอง
อือหือ
sample
ยี่สิบกว่าได้
ยี่สิบกว่านะ
อืม
โอ้โห
โอ้โหไม่ธรรมดา
อยากรู้ว่าเขาใช้ปลูกแบบไหน
ใช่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 
อืม
ขั้นตอนการทำแบบไหน
ครับอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราไป
อ๋อ เจอกับพี่ธานินกัน
คุยกับเออนะครับ ว่าเขามีกระบวนการยังไง
อืม
อยู่ตรงนู้นรออยู่แล้ว
วิธีการยังไงเออ
โอเค
อ่ะไปเดี๋ยวเราไปชมกันครับ
ตามไปเลยครับ อ้าว สวัสดีครับพี่ธานินครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห เมื่อกี้ผมเดินเข้ามา ดูไร่นาของพี่ธานิน อันนี้ของพี่ธานินทั้งหมดเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
อ๋อ อันนี้ปลูกทั้งหมดกี่ไร่ครับเนี่ย
อ่ายี่สิบเอ็ดไร่ยี่สิบเอ็ดไร่พื้นที่นี้ยี่สิบเอ็ดไร่ในแปลงนี้ในโครงการในน้ำมีปลาในนามีข้าวของเรานี่พื้นที่ยี่สิบเอ็ดไร่
อ๋อ ยี่สิบเอ็ดไร่ อ๋อ ยี่สิบเอ็ดไร่ อันนี้ที่มันออกรวงเม็ดเต็มเม็ดหนา แล้วก็เต็มรวงขนาดนี้ อายุข้าวเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
อันนี้ก็อยู่ที่สองเดือนกว่าๆครับต้นข้าวนี้ประมาณสองเดือนกว่าๆครับ
สองเดือนกว่าๆโตได้ขนาดนี้ โอ้ ทีเนี้ยผมสงสัยแล้วสิ อันเนี้ยคือมันมีวิธีการปลูกแบบนาดำ นาไถ หรือว่านาโยน หรือว่าแบบไหนฮะ
ตัวนี้ผมใช้เป็นนวัตกรรมเครื่องหย่อนก้าข้าวของไอเคียม เค ยู ของมอเกษตรฮะ
ของมอเกษตรเลยใช่ไหม
เป็นนาโยนครับเป็นนวัตกรรมเครื่องโยนก้าข้าวฮะ
อ๋อ มันมีประโยชน์ยังไงฮะคือมันแตกต่างจากนาหว่านนาไถยังไง
ตัวนี้สามารถลดต้นทุนให้เกษตรกรได้เยอะมาก
อ่าฮะ
เดิมทีแล้วถ้าเกิดว่าเราไปเทียบกับการที่ทำนาหว่านตมนะฮะที่เขาเรียกกันเกษตรกรเรียกกัน
แบบเดิมๆอ่าฮะ
หว่านตมเนี่ยจะใช้เมล็ดพันธุ์กันก็อยู่ที่ประมาณสามสิบกิโลถึงสี่สิบกิโลต่อไร่
ครับอ๋อ
แต่พอเราปรับมาใช้เป็นนวัตกรรมเครื่องหย่อนกล้าข้าวไอเคียม เค ยู เนี่ยนะครับใช้แค่ ประมาณห้ากิโลถึงเจ็ดกิโลต่อไร่
ห้ากิโลถึงเจ็ดกิโล
ครับเมล็ดพันธุ์ข้าวนะฮะ
เฮ้ยแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของปกติ
ถูกต้องครับ
โอ้ตรงนี้ก็คือลดต้นทุนของการใช้เมล็ดพันธุ์
ถูกต้อง
อ๋อ แล้วทีนี้เวลาที่เอ่อใช้ในด้านของเครื่องหย่อนข้าวไปแล้วนะครับเราดูแลรักษายังไงครับหลังจากนั้น
การบำรุงใช่ไหมฮะการบำรุงต้นข้าวเนี่ยจริงๆแล้วผมก็ใช้เป็น
ใช่ใช่
เดิมทีเลยจากที่เขาใช้เป็น เคมีกันเนาะ
อ่าปุ๋ยเคมีใช่ไหมอ่าฮะ
อ่า ใช่ก็เท่าที่เรารู้ๆกันก็คือว่ามันจะทำให้ดินเสียแล้วก็ไม่ดีต่อผู้บริโภคผมก็เลยมีแนวคิดว่าจะทำยังไงให้นาแปลงเนี้ย
ครับ
มันกลับมาเป็นแบบอินทรีย์ที่เหมือนกับสมัยรุ่นที่ปู่ย่าตายายเราทำกันแล้วก็บริโภคไม่มีสารเคมี
ไม่มีสารเคมีอ่า
ผมก็เริ่มปรับสภาพตั้งแต่ดิน
ครับ
โดยใช้เป็นผลิตภัณฑ์ของบริษัท Joy and Coin ที่ ได้รับมาตรฐานออร์แกนิก
อ่าเป็นปุ๋ย
ทองล้นฮะเป็นปุ๋ยทองล้น
อ่าเป็นปุ๋ยทองล้นใช่ไหม
จะเป็นกระสอบเขียวๆอ่าเป็นของ
อ่าของ Joy and Coin
Joy and Coin ใช่
ใช่ไหมครับพอเปลี่ยนจากปุ๋ยเคมีแล้วมาใช้เป็นปุ๋ยอินทรีย์อันนี้ความแตกต่าง มันดีมันดีมากขึ้นยังไงฮะ
ก็เป็นการปรับสภาพดินฮะผมมองที่ดินก่อนต้องสร้างต้องสร้างดินให้มีชีวิตก่อน
ดิน ดินดีขึ้น
ให้ดินดีขึ้นก่อนเราสังเกตว่ามันจะมี วัตถุอินทรีย์มากขึ้นมีไส้เดือนขึ้นมามีสิ่งมีชีวิตมีอะไรขึ้นมามากขึ้นถูกต้อง
อือฮึ เป็นจุลินทรีย์ในดินใช่ไหมทีนี้เห็นว่าเอ่อขั้นตอนการปลูกเนี่ยก็คือจะใช้เป็นในด้านของตัวปุ๋ยทองล้นนะครับแล้วเห็นพูดถึงตัวเอ่อปุ๋ยฮอร์โมนนะครับปุ๋ยฮอร์โมนที่พูดถึงนี่คือเป็นปุ๋ยแบบไหนครับ
ครับ ผมเลือกใช้เป็น ผลิตภัณฑ์ของ Joy and Coin เหมือนเดิมนะฮะเป็น
อ่า
ตัว ซี พี สามศูนย์หนึ่ง
ครับ
ซึ่งตัว ซี พี สามศูนย์หนึ่ง เนี่ยผมจะฉีดเป็นสามระยะก่อนข้าวท้อง
สามระยะอ่ะฮะ
อ่าก่อนข้าวท้องนะฮะก่อนที่จะได้ประมาณสองเดือนอะไรเงี้ยฮะ
ก่อนข้าวท้อง อ๋อระยะแรกระยะแรก
อืม ระยะแรกก็อยู่ที่สิบห้าวัน
สิบห้าวัน
กล้าลงแปลงเนี่ยสิบห้าวันก็จะฉีดฮอร์โมนหนึ่งรอบ
อ๋อคือ
เป็นตัวซี พี สามศูนย์หนึ่ง
ขั้นแรกเราหย่อนไปแล้ว
ใช่
อ่าหลังจากนั้นสิบห้าวัน ก็ฉีดครั้งแรก
ถูกต้อง
อ๋อฉีดฉีดทั่วเลยใช่ไหมทั้ง
ก็ฉีดทั่วแหละฮะฉีดทั่ว
อ๋อครับแล้วระยะที่สองนี่ห่างจากระยะแรก
ผมใช้ระยะเวลาอ่าผมใช้วันเป็นตัวตัวตัวตั้งเลยก็คือประมาณสิบห้าวันระยะห่างประมาณสิบห้าวันทุก
ประมาณ ทุกๆสิบห้าวัน
สิบห้าวัน
อ่า
มันก็จะลงรอบว่าระยะแรกก่อนข้าวท้องเนี่ยจะเป็นสาม สามช่วงในการฉีดฮอร์โมน
สิบห้าสิบห้าสิบห้า
ครับจะแบ่งเป็นสามช่วงฮะ
อ๋อ ก็คือแค่ฉีดแค่สามครั้ง
ครับ
นะครับ แล้วก็พอหลังจากนั้น
พอข้าวเริ่มท้องแล้วเราก็จะมามาผสมในตัว เอส พัท
F plus
อ่าเป็น เอส พัทอีกตัวหนึ่งนะครับใช้เป็นเอส
อ๋อ
พัทที่ว่าเร่งเร่งท้องเร่งอ่า
เร่งออกรวง
เมล็ดเต็มรวงอะไรเงี้ยฮะเม็ดเต่งเต็มรวงอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อ อืม ก็คือนอกจากเอ่อผลิตภัณฑ์ที่มันเป็นปุ๋ยเม็ด ถูกไหมฮะ ก็เป็นปุ๋ยน้ำอีก
ใช่ครับ ครับ
อ่า เราก็มาใช้แต่ละช่วงแต่ละช่วงใช่ไหมครับ ทีนี้เวลาเราใช้แล้วเนี่ย คือความประทับใจจากการใช้อย่างเงี้ยครับ เวลาเปลี่ยนจากเคมีมาเป็นผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ย ประทับใจตรงไหนบ้าง
ถามถึงความประทับใจผมให้ต้นข้าวผมเป็นคนตอบดีกว่าว่าประทับใจแค่ไหนเท่าที่มามามาเดินตรวจดูแล้วผมเห็นว่ารวงนี่โอเคมากเม็ดเต็มรวงแล้วก็สุดรวง
ผมว่านะ คือสมบูรณ์
ใช่
ต้นสมบูรณ์
ต้องใช้คำว่าสมบูรณ์มาก
อ่า แล้วโตอย่างต่อเนื่อง
ครับ
โอ้โห ขยายกอเอาง่ายๆเลย
ครับ
กอนี่คือขยายจากเท่าที่ผมเห็นนะ แล้วก็รวงแบบค่อนข้างจะเต็มเม็ด
ก็รวงใหญ่พอสมควรเลยฮะรวงใหญ่เต็มเม็ด
เต็มเม็ดเต็มรวง อ่า ทีนี้ข้าวปลูกดีขนาดเนี้ย อ่า ผมอยากรู้ถึงเรื่องของเรื่องราคาแล้ว เรื่องราคาราคาของข้าวนะตอนเนี้ย
ใน ในเรื่องของราคาเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเอาไปขายลานข้าววิธีการประเมินราคาของลานรับซื้อข้าวนะฮะ
อืม อ่า ใช่ครับ
โดยทั่วไปเนี่ยเขาจะเอาข้าวเปลือกเราเนี่ยข้าวเปลือกที่เราเก็บเกี่ยวไปเนี่ย
ข้าวเปลือกที่ เก็บแล้วอ่าฮะ
ไปผ่านการกระเทาะ
กระเทาะเปลือกออก
กระเทาะเปลือกออกดูค่าเปอร์เซ็นต์ของเมล็ดข้าวว่าได้เม็ดเต็มประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
เขาวัดจาก
คือสมมุติว่าเอาไปหนึ่งกิโลอย่างเงี้ยนะฮะได้เมล็ดเต็มออกมากี่กี่กิโลอะไรเงี้ยได้ได้ออกมาเท่าไหร่อะไรเงี้ยฮะ
อ่าฮะ อ๋อ
ผมเคยเอาไปให้ที่โรงสีพื้นบ้านที่เขาเช็คให้นะฮะที่ของจังหวัดกำแพงเอง
อ่า
อ่าเขาก็เช็คออกมาแล้วก็ได้เปอร์เซ็นต์ข้าวที่ดีแต่ว่าเขายังไม่ได้ประเมินราคาให้เราเขากลับมาถามเรา
อือฮึ ครับ
ว่าแล้วตั้งราคาไว้เท่าไหร่
โอ้ ถามมาแบบนี้เลย
เดิมทีซึ่งที่เกษตรกรบอกว่าอ่าเขาจะกำหนดราคามาให้
เขาจะกำหนดราคามาให้เลย อ่า
อืม
ทีนี้ โอ้ ถามเราว่าจะเอาเท่าไหร่ด้วย
ใช่ทีนี้พอผมตั้งราคาไปชุบซึ่งผมก็พอเข้าใจว่ามันอาจจะเกินค่าตลาดของกลไกมาตรฐานของเขา
เกินมาตรฐานแล้ว อ่าฮะ
ผมก็เอาไปตรวจอีกโรงสีหนึ่งจังหวัดพิจิตร
อ๋อ เป็นอีกจังหวัดหนึ่งเลย
ครับ
ผลที่ได้
เขาก็ให้ผมเอาข้าวเปลือกไปตรวจเหมือนเดิมผ่านการกระเทาะเหมือนเดิมเขาบอกว่าถ้าเกิดว่า กระเทาะมาได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็จะให้ หมื่นสี่พัน กระเทาะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่า
อ่า
หมื่นสี่
ถ้าเกิดว่ากระเทาะมาได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะให้ หมื่นห้าพัน
อ่า เพิ่มมาอีกแล้ว เป็นหมื่นห้า
อ่า
อ่าฮะ
อันนี้ในพูดถึงในเรื่องของราคาในการประเมินเนาะ
เปอร์เซ็นต์อ่า
อ่าเปอร์เซ็นต์ของเม็ดข้าวทีนี้ของเราเนี่ยที่ทำแบบอินทรีย์แล้วบำรุงแบบนี้
อ่าฮะ
ปรากฏว่าข้าวกระเทาะออกมาได้ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์
หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์
ถูกต้อง
โอ้ สูงกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั่วๆไป
เกินคาดเกินคาด
อีกยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลย
เม็ดแก่งมากใช่
โอ้ อย่างนี้ราคานี่เราอยากรู้แล้วเนี่ยราคา
แต่ว่าผมก็ได้แค่ หมื่นห้าพัน เพราะว่ามันเต็มขีดของราคาของตลาดอ่าเป็นแบ็ค
อ๋อเป็นแม็กเขาแล้ว อ๋อราคา ถือว่าสูงไหม
อืม
หมื่นห้าพัน
ใช่
ถ้าเทียบกับ เทียบกับผลผลิตของปุ๋ยเคมี
ณตอนนั้นเขาซื้ออยู่ที่ หมื่นสองพัน
โอ้สามพันเลย
อ่าถูกต้อง
โอ้ต่อต่ออันนี้คือต่อไร่ป่ะถ้าเกิด
ไม่ต่อตันฮะต่อตันอ่าต่อตันเขาเขารับซื้ออยู่หมื่นสองแต่ราคาของผมได้หมื่นห้า
ต่อตันเลย โอ้ โอ้โห อย่างนี้ผลผลิตยี่สิบเอ็ดไร่นาข้าวมหาศาลมากเลยนะครับเนี่ยแค่เปลี่ยนจากปุ๋ยเคมีมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์โอ้โห
ก็ ก็ได้ครับ
อยากรู้แล้วสิว่าเวลาที่มันเก็บเกี่ยวเนี่ย มันจะออกรวงได้มากขนาดไหน
เดี๋ยวมีแปลงสำรองให้ดู
เออ มีใช่ไหม ผมโอ้โหตื่นเต้นมาก
เดี๋ยวมีแปลงสำรองให้ดูว่าระยะข้าวที่ออกมาตอนนี้เป็นรวงอย่างนี้แล้วอพอไปดูใกล้เก็บเกี่ยวแล้วมันมีอุปสรรคอะไรบ้างแล้วรวงใหญ่แค่ไหนและเต็มรวงจริงไหม
ไป ครับ ครับ ที่พูดถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ คือแปลงที่จะไปดูนี่ใช่ไหม
ถูกต้องครับถูกต้อง
โอเคผมอยากเห็นแล้วไปกันเลยดีกว่า
เดี๋ยวไปดูกันเลย
โอเคครับ แปลงที่พูดถึงนี่คือแปลงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าโอ้โหนี่ นี่เก็บเกี่ยวได้แล้วเหรอ นี่
นี่เก็บเกี่ยวพรุ่งนี้เลยครับพรุ่งนี้
นี่พรุ่งนี้แล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
แต่ต้นมันยังเขียวอยู่เลยนะ
ใช่นี่ก็คือเขียวเขียวนานเขียวทน
โอ้เนี่ยนะ
ข้อดีคอก็จะไม่หักถ้าเกิดว่ามัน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 แห้งเร็วคอมันก็จะหัก
อ๋ออุ้ยแต่
หรือว่าล้มง่าย
แต่เม็ดเม็ดมันใหญ่ขึ้นจากอีกแปลงหนึ่งที่เห็น
ครับ
คือเม็ดมันจะใหญ่ขึ้นแล้วคือเต็มเม็ดแล้วรวงนี่คือเสมอกันแทบทุกรวงเลย ไม่มีฝ่อเลย เดี๋ยวผมขอ
ก็นี่แหละครับ
ผมขอดูขอดูขอดู รวงอื่น เต็มเม็ดเหมือนกัน อันนี้เก็บได้แล้ว
ใช่พรุ่งนี้เก็บได้ละ
โอ้โห
เพราะกว่าจะมาถึงกว่าจะมาถึงตรงนี้จากจากตรงนี้นะครับกว่าจะมาถึงตรงนี้ก็อุปสรรคก็ไม่น้อยนะฮะถ้าเกิดว่าเราข้าวเราไม่สมบูรณ์จริงๆนะฮะมันก็จะมีปัญหาข้าวไม่เข้าเม็ดแล้วก็ไม่สุดรวงอย่างที่เห็นตรงนั้นนะครับ
สมบูรณ์ต้น อืม อันนั้นคือหกสิบหกสิบแปดวัน
เนี่ยเรา อันนี้หกสิบแปดวัน
หกสิบแปดวันอันนี้อันนี้ที่เก็บแล้วนี่คือเก้า เก้าสิบเท่าไหร่นะเก้า
เก้าสิบเอ็ดวันเก้าสิบเอ็ดวันเดิมที
เก้าสิบเอ็ดวัน
เมล็ดพันธุ์ข้าวกขสี่สามจะอยู่ที่เก้าสิบห้าวันอายุเก็บพร้อมเก็บเกี่ยวนะครับ
อ๋อ
แต่ว่าพอเราใช้ผลิตภัณฑ์ของตัว Joy and Coin เนี่ยฮะที่ที่กล่าวมานะ
ทั้งปุ๋ยเม็ดทั้งปุ๋ยน้ำ
อ่าใช่มันก็จะย่นระยะการเก็บเกี่ยวลงไปได้เก็บเร็วขึ้นนะครับก็ลดความเสียหายลงไปได้พอสมควร
เก็บเร็วขึ้น อ๋อ ความเสียหายเอ๊ะถ้าเราเก็บเก้าสิบห้าวันถ้าเราเก็บเก้าสิบห้า
มาจากนกนะฮะ ก็นกก็มาแอบกินของเราอะ
อ๋อหมายถึงว่ามันสุกแล้วมันสามารถเก็บได้แล้ว
อ่า
นกเริ่มมาแล้วนกเริ่มมากินถ้าเราเก็บเร็ว
ใช่ เก็บเร็วเราก็ลดความเสียหายลงไป
ไม่ต้องไม่ต้องเป็นอาหารนกแล้ว
อ่าไม่ต้องเป็นอาหารนกไปอีกสี่วันห้าวัน
ขายได้ก่อนเขาด้วย
ใช่
โอ้โห สมบูรณ์มากสมบูรณ์มากครับ ผมสุ่มผมสุ่มดู สองสามรวง ถือว่าข้าวโอเคมากเลยแล้วอย่างนี้ต้นมันยังเขียวอยู่ เก็บได้แล้ว
ครับ
อันนั้นก็คืออีกประมาณยี่สิบวันก็จะเป็นแบบนี้อีก
สิบกว่าวันประมาณสิบกว่าวันใช่ก็เก็บเกี่ยวได้แล้วใช่ใช่
สิบกว่าวันก็จะเป็นแบบนี้แล้ว ไล่รุ่นกันเลย
ครับ
โอ้โห